นี่ หลายหน่อเลย
มีออกปะ
ออกเยอะเลยนะหนึ่ง
อ่ะสวัสดีครับ
สองสาม
วันนี้มาหาหน่อไม้ไปกินนะครับผม
เดี๋ยว
บ้านเก่า นี่
น้องแดน
<laughs> สุนัขผมครับ <laughs> เลี้ยงไว้แต่ไม่ได้ผมไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วนะครับผมก็ไปอยู่ บ้านพ่อแล้วนะครับผมเลยก็จะมา
มาอย่าเพิ่งดู
เอาหน่อไม้ไป
นี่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 
กินกัน
หนอนนู้นใหญ่นี่
นะครับผม
แล้ว
ไหนอะ
นั่นเลยนี่
นี่มานี่พ่อเอง
นี่ นี่ก็ใช่
เดี๋ยวหนูแซะเสีย
อู้นู่นอีกอันนู่น
เออเออโอ้เยอะครับผมนี่ ออกเต็มเลย มาเอามีดมา
เอาพ่อ
หนูหนูถือถุง
มีพวกนี้
โอ้โหหน่อ อ่อนเนาะเลยหมอ
อ่อนกำลังดี
เดี๋ยวไปดูไอ้ที่ผมปลูกไว้ด้วยนะผม กอไผ่ที่ผมเคยเอาไปรอบเลย
แดน
เมื่อปีก่อนนะผม ผมปลูกไว้
ลูกแดง
ก็จะมาลองไปดูว่ามันจะออกไหมแต่อันนี้มันออกนะกลัวจะออกเหมือนกันนะครับผมหน่อกำลังสวยไผ่ยี่สุกครับผม นี่
นู่นน่ะเนี่ยพ่อเลยหน่อใหญ่
เดี๋ยวสิ เนี่ยครับผม
อูลอยมีคนเอาหน่อยาวไปด้วย
เนี่ย
อืมเนี่ย เนี่ยรอยหน่อ
ครึ้มนะครับผมฝนตกตลอด ก็ขอฝากกดติดตามด้วยนะครับผมกดไลค์ ซับสไครบ์นะครับผม อ่ะ แหกสิ หลบสิ
นู่นน่ะไม่เอาอ่ะ
โอ้เนี่ยนะ
เออเอาหมด
โหดูไอ้ตัวเล็กมันใช่ผมเอา
อ้าวมันเป็นหน่อตีนเต่าอ่ะ
ไปเดี๋ยว ดูกันไปเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยว ลองเดินหาดูก่อน มันมีออกกี่หน่อ ไปนะครับผม มันเล็กไป โหนี่ครับผม หลายหน่อเลย
ข้างในก็มีอะไรไหมน่ะ
ข้างในไหนเอาไม่เอาครับ
เนี่ยโอ้อันเบลอ
ไม่แต่ในตอนนี้หน่อนี้เสียซะแล้ว โอ้โหไปเดี๋ยว ลุย
แบนเลย
หวานเจี๊ยบเลยนะหมอ เนาะ นี่ อืม ไม่มีเสียมเนาะ
อืม แตะหน่อมาก
ใส่หน่อไม้เนี่ย กำลังจะออกก็มี
เอาหมดไง
หมด
อ่ะงั้นพ่อต้องเอานู้นนะนู้นใหญ่
มันขวางไง
ฮะ
มันขวางกันหน่อย
เอาง่ายมันเป็นโพรงหรือเปล่า แดน
โอ้โหได้แต่ยอดไม่เอา <laughs> แซะยากหน่อยไม่มีเสียม เอามีดแซะเอา
โอ้ย
โอ้ยกล้องก็ไม่ตรง
เอากล้องมา
<laughs> มือถือด้วย
เฮ้ยนู่นนู่นอีกหน่อนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นู่นอีกหน่อนึง
โอ้โหนู่น เยอะแยะเลยนู่นเจ้าตัวเล็กกำลังแซะอีก โอ้โห เพียบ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 เยอะนะครับผม ไปเดี๋ยว ขอ แซะก่อนนะครับผม อ่ะทีนี้ผมก็มาที่ ผมปลูกไว้นะครับผมแต่ไม่ใช่ไผ่ยี่สุกนะครับผมผมเหมือนเป็นไผ่ไอ้ ผู้เหมือนไผ่ เลี้ยงนะครับผม ไผ่หวานนะ ไปเดี๋ยวไปดูกันว่ามีออกป่ะถ้าออกเดี๋ยวจะให้เจ้าตัวเล็กตัด นะครับผม แล้วก็เพราะว่าหน่อมันตัดง่ายมันไม่มีหนามนะครับผมกลัวจะ <coughs> เมื่อกี้ไม่ให้เจ้าตัวเล็กตัดกลัวหนามจะไป เกี่ยว หรือแทงนะครับผมตำอะไรประมาณนั้นนะครับผมปลูกไว้หลายกอเลยแต่มัน
แล้วก็โดนมาแล้วด้วยพ่อ
มันก็ไม่ ค่อยขึ้นนะครับผมมันช่วงนั้นมันแล้งด้วย นะครับผมเนี่ยกอไผ่ผม
แรง
นี่กอ
เฮ้ยนั่นไงบินสองนอ
บินไม่เอาลูก ไว้มันขยายลำ
นี่
ไป
มี
อ่ามีกบด้วยนะครับผมมีออกหน่อแล้วนะครับผม
เฮ้ยนู่นอีกอันนึง
เนี่ยผมปลูกเองนะครับผมโอ้หลายหน่อเลย เนี่ยครับผม เนี่ยของผมจะเป็นหน่อไม้แบบนี้ครับผม
นี่นี่ครับ
นี่
มาลุยกัน
ไปหนูตัด ตัดเป็นไหมอันนี้ไม่เอาอย่ามันบินปล่อยมันเลย
บินเป็นสิบสิบหนอเลย
เริ่ม ขยาย
เนี่ย
อ่า เนี่ยครับผม หนูไปเล่นซะสูงเลยไอ้ต่ำจัด
อย่างเงี้ย ยังไงถึงไหน
ตัดไม่เป็นอีกแก้ว
โอ้นุ่นขึ้นเต็มเลย
อย่างเงี้ยมันแก่เห็นไหม เนี่ย นี่หนองเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
มาดู
เดินไหมนะ
ไม่ได้ฝั่งนี้
ดูแล้วก็ออกไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่กำลังปิ่มเต็มเลยนะผมแต่อย่างเงี้ยขุดเอาไปได้นะผม
อืม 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 มาดูกัน
บินเยอะเลยนะผม
แต่ถ้าบินแบบไม่ยาวเอ้ยนี่ไงเจอแล้ว
มานี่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 
บินแต่ไม่ยาวมากเนี่ย
ไม่เอาบินบอกไม่เอา
นี่
บอกให้มานี่ นี่หนองนี่
อืม
โอ้โหเสียไปแล้วแสดงว่าแรงน้ำเนี่ย เสียดายครับผม โอ้ ไม่ค่อยแตกเท่าไหร่เพิ่งฝนมันเพิ่งลงนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไหนหนูดูดิ กำลังออกเต็มเลย เนี่ย ไม่ใช่น้อยเลย เนี่ย
อืม
นี่
ทั้งหมดเลย มีมากกว่าบินอ่ะเนาะ
อ่ะกลับมาบ้านแล้วนะครับผมมาดูป่าบ้านมั่ง เลยเนี่ยมาเห็นมิ้มเนี่ยครับผม หอยโข่ง ปล่อยมัน คงไม่มีน้ำหรอกครับผม ไปหนู ลุยหน่อยกลับบ้าน โอ้โหอากาศกระครึ้มเนาะ เหมือนฝนจะมาอีกแล้วนะครับผม ไปกลับบ้านครับผม ไม่มีหนอก <coughs> ก็ได้พอกินนะครับผม ได้ที่บ้านเก่านะครับผม โอ้ดูยะนาง เพียบเลยแกงเปิดดีจัง ไปครับผม อ่ะคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม ไปครับ สวัสดีครับ
ครับ
วายอ่ะให้ดูไม่มีแก <laughs> หลังเมื่อกี้เนี่ยไปครับ ไปน้ำแทง
อะไรไม่รู้อยู่ดีก็ปวด
ไปหนู ไปครับผม